ในยุคที่เราสะอาดที่สุดในประวัติศาสตร์ กลับมีคนแพ้อาหาร ป่วยง่าย และเป็นโรคแปลกๆ มากขึ้นเรื่อยๆ สถิติจากองค์การอนามัยโลกบอกว่าภูมิแพ้ในเด็กเพิ่มขึ้น 50% ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา โรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเอง พุ่งขึ้น 3-5%ทุกปี และหลังโควิด-19 เราใช้เจลแอลกอฮอล์กันมากขึ้น 600%แต่แทนที่จะแข็งแรงขึ้น ทำไมเราถึงรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอลงไปทุกที ความจริงที่น่าตกใจคือ เราไม่ได้แค่ทำลายเชื้อเสียเท่านั้น เรากำลังสังหารหมู่กองทัพป้องกันที่ร่างกายใช้เวลาสร้างมากกว่า 60 ปี ทุกครั้งที่เราพ่นสเปรย์เพื่อทำลายเชื้อโรค ทุกครั้งที่เราใช้เจลแอลกอฮอล์ เรากำลังรื้อถอนระบบป้องกันตัวเองทีละนิด วันนี้เราจะพาไปเปิดโลกของสงครามเชื้อโรคที่เราไม่เคยรู้ว่ากำลังแพ้อยู่ และวิธีสร้างสมดุลใหม่ที่จะทำให้เราแข็งแรงขึ้นจริงๆ ลุงหมอคะ จากที่เราเห็นสถิติในตอนต้น นุ่นอยากให้ลุงหมอช่วยอธิบายให้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับโลกของเรา ทำไมยิ่งเราพยายามสะอาด กลับดูเหมือนว่าเราจะป่วยง่ายขึ้น
สวัสดีครับคุณนุ่น ที่ผมจำได้ว่าสมัยที่ผมยังเป็นหมอหนุ่มๆ ในช่วงปี 1960 เด็กๆที่มาหาหมอส่วนใหญ่เป็นโรคติดเชื้อ ไข้หวัด ท้องเสีย แต่ไม่ค่อยมีใครแพ้อาหาร แพ้ฝุ่น หรือเป็นหอบหืดมากขึ้นเหมือนทุกวันนี้ แต่มาถึงยุค 2000 เป็นต้นมา ภาพที่เห็นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เด็กๆที่เข้ามาในโรงพยาบาลกลับเป็นโรคภูมิแพ้มากขึ้นเรื่อยๆ การศึกษาจาก CDC พบว่าภูมิแพ้ในเด็กพุ่งขึ้น 50% ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา และที่น่าสนใจคือ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเดียวกับที่เราเริ่มใส่ใจเรื่องความสะอาดมากขึ้น หลังโควิด-19 ยิ่งทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น คนเราใช้เจลแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้น 600% สเปรย์ทำลายเชื้อโรคกลายเป็นของใช้ประจำวัน แต่แทนที่เราจะแข็งแรงขึ้น กลับพบว่าคนมีปัญหาผิวหนัง ปัญหาระบบย่อยอาหาร และติดเชื้อง่ายขึ้น นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า Hygiene Paradox หรือความขัดแย้งของความสะอาดนั่นเองครับ คุณนุ่นสงสัยไหมครับ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมสิ่งที่เราคิดว่าจะปกป้องเรา กลับทำให้เราอ่อนแอลงไปล่ะครับ
นุ่นคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเราไม่รู้ว่าเรากำลังกำจัดอะไรอยู่จริงๆ ใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าเราคิดว่าเชื้อโรคทุกตัวเป็นศัตรู แต่จริงๆ แล้วอาจจะมีเชื้อที่เป็นมิตรกับเราด้วย ผู้ชมหลายคนอาจจะคิดแบบนี้เลย ที่ไม่เคยรู้ว่ามีเชื้อดีอยู่ในร่างกายเราด้วย
ถูกต้องมากเลยครับคุณนุ่น นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของปัญหา เราถูกสอนมาว่าเชื้อโรคเท่ากับอันตราย แต่ความจริงคือ ในโลกนี้มีเชื้อโรคประมาณ 1 ล้านชนิด แต่ที่ทำให้เราป่วยจริงๆ มีเพียงแค่ประมาณ 1,400 ชนิดเท่านั้น คิดดูสิครับ 99.9%ของเชื้อโรคไม่ได้เป็นอันตรายต่อเรา หลายตัวเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเลย
นี่อธิบายได้เลยว่าทำไมข้อมูลจากสแตนฟอร์ดถึงพบว่าเด็กที่เติบโตในฟาร์ม ที่ได้สัมผัสกับเชื้อโรคหลากหลายชนิดตั้งแต่เล็ก กลับมีภูมิแพ้น้อยกว่าเด็กเมือง ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดมากๆ ถึง 50%เลยทีเดียว เพราะเชื้อเหล่านั้นไม่ได้เป็นศัตรู แต่เป็นครูที่สอนให้ระบบภูมิคุ้มกันของเด็กๆ รู้จักแยกแยะ ระหว่างสิ่งที่อันตรายกับไม่อันตราย
ใช่เลยครับ และนี่ก็นำเราไปสู่คำถามใหญ่ที่ต้องตอบ ถ้าเชื้อพวกนี้สำคัญขนาดนั้น แล้วมันทำอะไรให้เราบ้าง และเราสูญเสียอะไรไปเมื่อทำลายมันทิ้ง
ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าเชื้อดีเหล่านี้ทำอะไรให้เราบ้าง ถ้าใครที่ดูถึงตรงนี้แล้ว รู้สึกว่าได้ความรู้ใหม่ๆ ช่วยกดไลค์ให้หน่อยค่ะ และถ้าคิดว่าคนรอบข้างน่าจะชอบก็แชร์ไปได้เลยค่ะ เอาล่ะ มาดูกันต่อกันเลยนะคะ ว่าเชื้อดีเหล่านี้เก่งแค่ไหน ลุงหมอคะ นุ่นอยากให้ลุงหมอเล่าให้ฟังว่า เชื้อดีที่ว่านี้มันคืออะไร และทำงานอะไรให้เราบ้าง เพราะคนส่วนใหญ่คงไม่เคยรู้เลยว่า ในร่างกายเรามีเชื้อดีอาศัยอยู่
ยินดีเลยครับ ถ้าเราจินตนาการว่าร่างกายเราเป็นเมืองใหญ่ เชื้อดีเหล่านี้ก็เหมือนกับประชาชนที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้น มีจำนวนถึง 100 ล้านล้านตัว คิดดูสิครับ เซลล์ของเราเองมีแค่ 37 ล้านล้านเซลล์ แสดงว่าเชื้อดีในร่างกายเรามีจำนวนมากกว่าเซลล์เราเองซะอีก เชื้อเหล่านี้ไม่ได้นั่งเฉยๆนะครับ พวกมันทำงานหนักมากๆเลย หน้าที่แรกคือเป็นครูฝึกให้กับระบบภูมิคุ้มกันของเรา ตั้งแต่เราเกิดมา เชื้อดีจะค่อยๆ แนะนำให้ระบบภูมิคุ้มกัน รู้จักว่าอะไรเป็นเพื่อนอะไรเป็นศัตรู เหมือนกับครูที่สอนเด็กให้รู้จักแยกแยะคนดีคนเลว หน้าที่ที่ 2 คือช่วยย่อยอาหาร โดยเฉพาะไฟเบอร์ที่ร่างกายเราย่อยเองไม่ได้ เชื้อดีจะย่อยให้เรา แล้วเปลี่ยนเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ และที่น่าแปลกใจคือ เชื้อเหล่านี้ยังผลิตวิตามินให้เราด้วย โดยเฉพาะวิตามิน K ที่ช่วยให้เลือดแข็งตัว และวิตามิน B12 ที่สำคัญต่อระบบประสาท แต่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ เชื้อดีเหล่านี้เกี่ยวข้องกับอารมณ์ของเราด้วยนะครับ การศึกษาพบว่าเชื้อในลำไส้ผลิตสารเซโรโทนิน หรือฮอร์โมนแห่งความสุขได้ถึง 90%ของทั้งร่างกาย นี่เลยทำให้เขาเรียกลำไส้ว่า สมองใบที่สองกันเลยทีเดียว คุณนุ่นเคยสังเกตไหมว่า เวลาเราเครียดมักจะปวดท้อง หรือรู้สึกไม่สบายตัว อารมณ์เราก็จะไม่ค่อยดีทำไมถึงเป็นแบบนี้
อ๋อ นี่น่าจะเป็นเพราะว่าลำไส้กับสมองเราเชื่อมต่อกันผ่านเชื้อดีเหล่านี้ใช่ไหมคะ นุ่นเคยสังเกตเหมือนกัน และคิดว่าผู้ชมหลายคนคงเคยรู้สึกแบบนี้ด้วย ยิ่งเวลาเครียดมากๆ จะรู้สึกปวดท้อง ไม่สบายตัว กินอะไรไม่ค่อยได้ แถมบางทียังหงุดหงิดง่ายอีกด้วย
ถูกต้อง100%เลยครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า gut brain axis หรือแกนเชื่อมระหว่างลำไส้กับสมอง เชื้อดีทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างสองอวัยวะนี้ พอเชื้อดีมีปัญหา การสื่อสารก็จะผิดปกติทำให้เกิดปัญหาทั้งทางร่างกายและจิตใจตามมา แต่ที่น่าเศร้าคือ ในยุคปัจจุบันเรากำลังทำลายกองทัพป้องกันที่ทำงานหนักเหล่านี้ทิ้ง ทุกครั้งที่เราใช้เจลแอลกอฮอล์เราทำลายเชื้อโรคดีบนผิวหนัง และ 99.9%ทุกครั้งที่เรากินยาปฏิชีวนะ เราทำลายเชื้อดีในลำไส้เป็นเวลาหลายเดือน และผลที่ตามมาคือ ระบบภูมิคุ้มกันที่สับสน อารมณ์ที่แปรปรวน และร่างกายที่ป่วยง่ายขึ้น
โห แล้วแบบนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่กองทัพป้องกันเหล่านี้อ่อนแอลงหรือหายไป แล้วเกิดอะไรกับร่างกายเราบ้างคะลุงหมอ
คุณนุ่น นี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะครับ เพราะเมื่อกองทัพป้องกันเหล่านี้ถูกทำลาย ร่างกายเราจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า dysbiosis หรือความไม่สมดุลของเชื้อดี ซึ่งจะส่งผลกระทบไปทั่วร่างกายเลยทีเดียว เริ่มต้นที่ระบบย่อยอาหารก่อนนะครับ เมื่อเชื้อดีในลำไส้น้อยลง ผนังลำไส้จะบอบบางขึ้น เกิดสิ่งที่เราเรียกว่า leaky gut หรือลำไส้รั่วทำให้สารที่ไม่ควรจะผ่านเข้าไปในกระแสเลือด สามารถผ่านเข้าไปได้ ร่างกายจึงเกิดการอักเสบเรื้อรัง และเริ่มแพ้อาหารที่เคยกินได้ปกติ การศึกษาจาก Harvard Medical School พบว่าคนที่มีปัญหาเยื่อบุลำไส้ มีการทำงานที่ผิดปกติ มักจะมีอาการท้องผูกและท้องเสียสลับกัน ปวดท้อง และที่สำคัญคืออารมณ์แปรปรวนง่าย เพราะการผลิตเซโรโทนินลดลงด้วย ต่อมาคือระบบภูมิคุ้มกัน เมื่อขาดเชื้อดีคอยฝึกฝน ระบบภูมิคุ้มกันจะสับสน ไม่รู้จักแยกแยะเพื่อนจากศัตรู จึงเริ่มโจมตีเนื้อเยื่อของตัวเองแทน นี่คือสาเหตุที่ทำให้โรคออโตอิมมูนหรือภูมิคุ้มกันโจมตีตัวเอง เพิ่มขึ้น 3-5%ทุกปี ตามข้อมูลจากเมโยคลินิก แล้วก็ระบบผิวหนัง เมื่อเชื้อดีบนผิวหนังถูกทำลาย จากการใช้เจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ ผิวหนังจะแห้ง แตกง่าย และแพ้ง่ายขึ้น การวิจัยพบว่าคนที่ใช้เจลล้างมือบ่อยกว่า 10 ครั้งต่อวัน มีปัญหาผิวหนังอักเสบเพิ่มขึ้นถึง 60% แต่ที่น่าตกใจที่สุดคือเรื่องสุขภาพจิต การศึกษาใหม่ๆ พบว่าคนที่มีปัญหาซึมเศร้ามี microbiome diversity หรือความหลากหลายของเชื้อดีน้อยกว่าคนปกติถึง 25%นี่เป็นเพราะเชื้อดีผลิตสารเคมีที่ควบคุมอารมณ์ให้เรานะครับ
ถ้าดูจากกลไกการทำงานที่ลุงหมออธิบาย นุ่นเข้าใจแล้วว่าทำไมปัญหาต่างๆ เหล่านี้ถึงมักจะมาพร้อมกัน เพราะมันเหมือนกับห่วงโซ่ที่เชื่อมต่อกันอยู่ เมื่อจุดหนึ่งเสีย จุดอื่นๆ ก็จะเสียตามไปด้วย และที่สำคัญคือ เราอาจจะไม่เคยคิดว่าสิ่งที่เราทำเพื่อป้องกัน กลับเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้
ถูกต้องมากเลยครับคุณนุ่น และนี่คือจุดพลิกที่สำคัญที่สุดเลย เชื้อโรคที่เราเจอในชีวิตประจำวัน ส่วนใหญ่ไม่ได้อันตรายจริง ๆ แต่การสูญเสียเชื้อดีที่ปกป้องเรามา 60 ปี กลับอันตรายกว่าเสียอีก ผมเคยเห็นผลงานวิจัยจาก Stanford Medicine ที่เปรียบเทียบเด็กที่เติบโตในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย กับเด็กที่เติบโตในสภาพแวดล้อมที่สะอาดเกินไป ผลที่ได้คือ เด็กกลุ่มแรกมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงกว่า มีปัญหาภูมิแพ้น้อยกว่า และมีสุขภาพจิตที่ดีกว่าด้วย นี่ทำให้เราต้องคิดใหม่ทั้งหมดเลยครับ ว่าการป้องกันที่แท้จริง ไม่ใช่การทำลายเชื้อให้หมดจด แต่เป็นการสร้างสมดุลที่เหมาะสม
หลายคนอาจไม่เคยรู้เลยว่าเชื้อโรคจะซับซ้อนขนาดนี้ วันนี้ได้รู้ใหม่ไปอีกเยอะเลย ลุงหมอคะ หลังจากที่เราเข้าใจปัญหาแล้ว นุ่นอยากให้ลุงหมอช่วยบอกทางออกหน่อยค่ะ ว่าเราจะกลับมาสร้างสมดุลที่ดีให้กับร่างกายได้อย่างไรค่ะ
คุณนุ่นครับ นี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ เพราะข่าวดีคือเราสามารถฟื้นฟูกองทัพป้องกันเหล่านี้กลับมาได้ แต่ต้องทำอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่หยุดทำความสะอาดทั้งหมด เริ่มจากเรื่อง Smart Hygiene หรือความสะอาดอย่างฉลาดก่อนนะครับ องค์การอนามัยโลกแนะนำว่า การล้างมือด้วยน้ำและสบู่ธรรมดา เป็นเวลา 20 วินาที มีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อโรคที่เป็นอันตรายได้ถึง 95% โดยไม่ทำลายเชื้อดีบนผิวหนังมากนัก เจลแอลกอฮอล์ใช้เฉพาะเมื่อไม่มีน้ำ เช่น ในรถหรือที่สาธารณะที่ไม่มีอ่างล้างมือ แต่เมื่อกลับถึงบ้านแล้ว ควรล้างมือด้วยน้ำสบู่ทันที เพื่อชะล้างสารเคมีออก และให้เชื้อดีกลับมาเติบโตได้ครับ ต่อมาเรื่องการฟื้นฟูไมโครไบโอมในลำไส้ การศึกษาจากสแตนฟอร์ดพบว่าการกินอาหารหมักเป็นประจำ เช่น โยเกิร์ต กิมจิ มิโซะ หรือแม้แต่น้ำส้มสายชูหมักธรรมชาติ สามารถเพิ่มความหลากหลายของจุลินทรีย์ได้ถึง 25%ในเวลาเพียง 4 สัปดาห์ อาหารที่มีไฟเบอร์สูงก็สำคัญมาก เพราะเป็นอาหารของเชื้อดี ผัก ผลไม้ ถั่ว และธัญพืชไม่ขัดสี จะช่วยให้เชื้อดีเจริญเติบโตได้ดี การวิจัยจากฮาร์วาร์ดพบว่า คนที่กินไฟเบอร์มากกว่า 25 กรัมต่อวัน มีสุขภาพลำไส้ดีกว่าคนที่กินน้อยถึง 60%สำหรับโปรไบโอติกส์หรือเชื้อดีเสริม ควรเลือกแบบที่มีหลายสายพันธุ์ แต่ที่สำคัญคือต้องกินอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 2-3 เดือน เพื่อให้เชื้อดีสามารถตั้งรกรากได้ครับ
วิธีที่ลุงหมอบอกนี้ฟังแล้วทำได้จริงเลยนะคะ ไม่ยาก ไม่แปลก แค่ปรับเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ น้อยๆ จากล้างกำจัดเชื้อทุกอย่าง เป็นเลือกกำจัดเชื้ออย่างชาญฉลาด แล้วเสริมเชื้อดีกลับเข้าไปด้วยอาหารธรรมชาติ
ใช่เลยครับ และเรื่องสุดท้ายที่สำคัญมาก ผมอยากย้ำเลยก็คือ การใช้ยาปฏิชีวนะให้ถูกต้อง กินเมื่อแพทย์สั่งจริง ๆ และกินให้หมดตามที่แพทย์กำหนด หลังจากกินยาปฏิชีวนะเสร็จแล้ว ควรเสริมโปรไบโอติกส์เป็นเวลา 1-2 เดือน เพื่อช่วยฟื้นฟูไมโครไบโอมที่ถูกทำลายไป การศึกษาพบว่าคนที่ปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้ มีอาการปวดท้อง ท้องผูกลดลง 70% ภูมิแพ้อาหารดีขึ้น 45% และที่น่าแปลกใจคือ อารมณ์ดีขึ้น นอนหลับดีขึ้นด้วยนะครับ
ที่ลุงหมอเล่ามาแสดงว่าในชีวิตประจำวันเรา เราไม่ต้องกลัวเชื้อโรคจนเกินไป แต่เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันอย่างสมดุล เหมือนกับสร้างระบบนิเวศที่ดีในร่างกายของเราเองใช่ไหมคะ และที่สำคัญคือ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ยากไม่แปลกทำได้ในชีวิตประจำวัน แค่เปลี่ยนมุมมองจากทำลายเชื้อโรคให้หมด เป็นสร้างสมดุลที่เหมาะสม ร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่สะอาดเปล่าๆ
เก่งมากเลยครับคุณนุ่น นี่แหละคือคำตอบของคำถามทำไมยิ่งสะอาดยิ่งป่วย ที่เราตั้งไว้ตอนต้น เพราะเราไม่รู้จักสร้างสมดุล แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่า สุขภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การอยู่ในโลกที่ปราศจากเชื้อ แต่เป็นการมีระบบภูมิคุ้มกันที่ฉลาด รู้จักเพื่อน รู้จักศัตรู และพร้อมรับมือกับโลกภายนอกได้อย่างมั่นใจครับ
วันนี้ที่ลุงหมอเล่าเรื่องเชื้อโรค ด้วยข้อมูลที่หลายคนอาจไม่เคยรู้กันมาก่อน ต้องขอบคุณลุงหมอมาโกโตะมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราได้ฟังกัน วันนี้นุ่นได้เรียนรู้มากจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องกองทัพร้อยล้านล้านตัวในร่างกาย ไปจนถึงวิธีสร้างสมดุลที่ฉลาด เป็นความรู้ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของเราเกี่ยวกับสุขภาพไปตลอดกาลเลยค่ะ
ครับ ผมก็ดีใจมากที่ได้มาคุยกับคุณนุ่น และได้แชร์เรื่องราวเหล่านี้ให้ทุกคนฟัง หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
สรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้คือ การเปลี่ยนมุมมองจากศัตรูทุกตัวเป็นเพื่อนและศัตรู จากการกำจัดเชื้อโรคให้หมด เป็นสร้างสมดุล และจากกลัวเชื้อโรคเป็นเข้าใจเชื้อโรค นี่คือการปฏิวัติความคิดเรื่องสุขภาพ ที่จะทำให้เราแข็งแรงขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่สะอาดเปล่าๆ แต่เป็นการมีสุขภาพที่ยั่งยืนและสมดุล